สนิมดาบโดยจางวางโจ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ความทรงจำกับดาบเล่มแรก ผมว่าเพื่อนๆชักสนใจใช่ไหมครับเผื่อเพื่อนๆท่านใดเริ่มสะสมนะครับหรือมีดาบเล่มแรกก็เอามาพูดคุยเอามาแชร์กันได้นะแล้วอย่าลืมนะครับผมรับซื้อดาบเก่าดาบโบราณอาวุธไทยโบราณนะครับเพื่อนๆท่านใดอยากศึกษาเรื่องศาสตราวุธโบราณก็ติดต่อทักทายได้ทุกช่องทางนะครับผมยินดีให้ความรู้นะครับดาบเล่มนี้คือดาบสกุลช่างล้านนาลูบเงินเกลี้ยงลูบเนี่ยแปลว่าการหุ้มนะครับเป็นภาษาทางล้านนาก็คือการเอาเงินมาห่อหุ้มตัวดาบทั้งด้ามและฝักนะครับซึ่งเป็นรูปแบบหนึ่งของดาบทางหัวเมืองล้านนานะครับอายุของดาบเล่มนี้ก็อยู่ประมาณต้นรัตนะนะครับต้นรัตนะแล้วก็ผู้ที่จะครอบครองดาบลักษณะนี้ได้ก็จะเป็นเจ้าขุนมูลนายนะครับหรือเป็นการประดับยศนะครับของขุนนางชั้นสูงๆที่อยู่ทางหัวเมืองล้านนานะครับก็ผมไปพบที่บ้านฟ่อนอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับแล้วผมโจธงชัยเป็นผู้ครอบครองนะครับทีนี้เราลองมาเราลองมาดูรายละเอียดของดาบกันก่อนนะก่อนที่เราจะไปเล่าเรื่องของความทรงจำของผมนะด้ามนะครับเห็นไหมฮะตัวด้ามเล่มนี้นะครับนี่คืออัตลักษณ์แบบดาบล้านนาหลูบเงินเกลี้ยงนะก็คือการเอาเงินเนี่ยมารัดมาหุ้มแล้วก็ใส่ถักเปียเข้าไปครับเป็นแหวนป้องป้องป้องลักษณะนี้นะครับแบบนี้ครับส้นก็จะมีลักษณะตุ่มๆแบบนี้นะครับตรงคอนี่ส่วนตรงคอนี่ก็จะเป็นแบบเหลี่ยมแบบกลมก็แล้วแต่ว่าเราจะไปพบอยู่ถิ่นไหนนะครับส่วนฝักเนี่ยก็เป็นการหุ้มเหมือนกันนะครับหรือลูบเนี่ยเต็มแบบนี้คือเป็นสามเป็นสามป้องนะครับหนึ่งสองสามซึ่งบางเล่มก็จะมีแบบยาวได้เลยนะฮะยาวเดินและส่วนส้นตรงนี้คือหลุดหายครับโดยเราจะพบว่าดาบลักษณะของการหลูบเงินเกือบทุกประเภทที่มีส้นแบบนี้ก็จะหลุดแต่ว่าซ่อมแซมได้นะครับซ่อมแซมได้ส่วนใบนะครับอ๋อดาบเล่มนี้นะครับด้ามมีความยาวอยู่สิบเจ็ดนิ้วนะครับด้ามมีความยาวอยู่สิบเจ็ดนิ้วแล้วก็ใบมีความยาวสิบเก้านิ้วเป็นใบแบบค่อนตรงนะครับแบบค่อนตรงแบบนี้นะนะค่ะลักษณะแบบนี้ทีนี้เรามาลองมาคุยว่าไอ้ความทรงจำของผมที่ว่ามันเกิดขึ้นได้ด้วยอะไรเรามาเรียนรู้เรื่องของดาบแบบสกุลช่างล้านนาแบบห้าสิบเจ็ดหัวเมืองนะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยสมัยโบราณเนี่ยทางหัวเมืองประเทศราชทางล้านนาเนี่ยก็จะมีหัวเมืองต่างๆนะครับรวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ยห้าสิบถึงห้าสิบเจ็ดหัวเมืองนะครับแล้วดาบแบบนี้ก็จะถูกพบตั้งแต่กำแพงเพชรนครสวรรค์พิษณุโลกไปอุตรดิตถ์นะครับแล้วก็ฝั่งลาวทางตอนเหนือบางส่วนรวมถึงหัวเมืองล้านนาจะพบดาบแบบนี้ได้นะครับจะพบดาบแบบนี้ได้ ดาบเล่มนี้ผมได้จากร้านค้าร้านหนึ่ง ซึ่งเป็นร้านค้าข้างทางนะครับ แล้วก็เขาแขวนประดับ เอาน่าจะเอาไว้ประดับร้านนะครับ แล้วไปเจอผมไปเจอมา ซึ่งเป็นดาบเล่มแรกที่ผมเพิ่งเข้ามาศึกษาแล้วก็ยังไม่มีความรู้อะไรมากมายนะครับ อาศัยคือการสอบถามรุ่นพี่หลาย ๆ ท่านนะครับ ถ่ายรูปอะไรต่างๆเนี่ยไปให้ดู แล้วก็ได้ครอบครองดาบเล่มนี้เล่มแรกนะครับ ซึ่งเป็นความทรงจำที่มันมีความประทับใจตรงที่เราได้ดาบชั้นดีชั้นเลิศมาเก็บไว้ในครอบครอง แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นตั้งแต่ปี ห้าสอง ในการสะสมดาบโบราณมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนะครับ เพื่อนๆท่านใดมีดาบเล่มแรก สาธวุธเล่มแรก ชิ้นแรก แล้วอยากจะแชร์ อยากจะเม้น ลองมาพูดคุยกันดูนะครับ ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับ ว่าดาบที่ท่านถือในครอบครองเล่มแรกของท่านเนี่ยเป็นดาบประเภทใด มันก็เป็นการ challenge เอามาแบ่งปันเรื่องของการสะสมนะครับ ดาบล้านนาลูบเงินเกลี้ยง ความทรงจำกับดาบเล่มแรก อย่าลืมนะครับ ผมรับซื้อดาบเก่าดาบโบราณ อาวุธไทยโบราณนะครับ เพื่อนท่านใดอยากสอบถามข้อมูลรายละเอียดเรื่องของความรู้ก็ทักทายได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ผมยินดีให้ความรู้นะครับ แบบนี้นะครับ จุดเด่นลักษณะเด่นของดาบเล่มนี้เป็นแบบนี้นะ ดาบล้านนาลูบเงินเกลี้ยง นี่คือลักษณะเด่นที่ด้ามเลยนะครับ เป็นแบบนี้ลักษณะแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆท่านใดไปเจอ แต่อย่าลืมว่าการผลิตดาบลักษณะนี้แม้ภายนอกจะเป็นแบบนี้ แต่การผลิตต่างถิ่นก็อาจจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ต่างไปจากตรงนี้นะครับ นั่นคือเป็นเป็นปกติของอัตลักษณ์แต่ละท้องถิ่นนะครับ แต่โดยรวมด้ามเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วพบกันอีกครั้งนะครับ สนิมดาบโดยจางวางโจ ดาบเล่มนี้มีอายุสองร้อยกว่าปีนะนี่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 ดูดูเป็นดาบใบนี้เป็นดาบค่อนตรงนะเป็นดาบค่อนตรงมาทางภาคกลางนะครับ